สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะมาอยู่กันในช่วงมาแกะกัน ซึ่งมาแกะกันก็คือหายไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาแกะที่เก็บแปรงแต่งหน้าค่ะทุกคนแล้วก็กล่องเก็บสำลีเก็บ พวกฟองน้ำเก็บอุปกรณ์แต่งหน้าเนี่ยแหละ ก็คือเราอ่ะเพิ่งซื้อแปรงมาใหม่นะคะ ก็เลยซื้อที่เก็บแปรงมาแล้วก็เห็นกล่องแบบเนี่ยกล่องเก็บสำลีอะไรเงี้ย มันสวยดีแล้วมันก็คือดูเข้ากันก็เลยซื้อมาด้วยนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากๆ คือเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แกะเป็นกล่องใส่สำลีก่อนละกันนะคะทุกคน นี่นะคะ ขนาดก็คือใหญ่อยู่นะ เหมือนจะใหญ่กว่าที่คิดนิดนึงอ่ะใหญ่เลยแหละ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ คือด้านบนอ่ะจะเป็นใสๆแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นที่เปิด แล้วก็จะมี ช่องสองช่องด้านในนะคะ ก็คือเก็บสำลีก็ได้หรือว่าเก็บพวกฟองน้ำแต่งหน้านะ จริงๆคือแบบเก็บพวกบัตรออนก็ได้นะคะ เนี่ย สวยมาก อันนี้ราคา 99 บาทนะคะทุกคน คือพัสดุไม่ได้กองแกงเลย คือ มีความทนอะทนแล้วก็แข็งแรงดี 99 บาทก็คือถือว่า ดีแล้วก็ราคาถูกมากๆ โอเคเดี๋ยวมาแกะที่เก็บแปรงกันค่ะ อันเนี้ยคือคิดว่าใหญ่กว่าที่คิดนะ <laughs> คือตอนแรกไม่คิดว่าจะใหญ่เท่านี้ เหมือนว่าจะมันแบบดูสูงมากๆเลย นี่นะคะทุกคน คือลืมบอก มันจะเป็นที่เก็บแปรงแบบ เป็นที่คุมอะค่ะ คุมกันฝุ่นอะนี่นะ เฮ้ยสวยนะ ก็ไม่ได้ดูสูงมากนะทุกคน ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นปะแถบอันเนี้ยเขาจะแบบเข้ากับตัวเมื่อกี้เลย เนี่ยแถบสีชมพูเขาก็คือจะสีเดียวกัน น่ารักอะดูดิ คือตัวเครื่องแป้งอะเราอะมันเป็นสีขาวไงทุกคน เราก็เลยสั่งสีขาวมาจริงๆ เขามีสีชมพูด้วยนะคะ นี่นะ แล้วก็เปิดแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เขามีไข่มุกให้ด้วยทุกคน คือไว้ใส่ในเนี้ย ตอนเห็นในรูปอะมันมีไข่มุกใช่ป่ะ แต่ว่าคิดว่าเขาจะไม่ได้แถมมาให้ คิดว่าแบบตกแต่งแล้วให้เรามาซื้อแต่งเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีมากๆ อันเนี้ย109 บาทนะคะทุกคน อันเนี้ยเขาจะเป็นยางนะคะ ตัวสีชมพูจะเป็นยาง แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นอะคริลิก คือพัสดุแข็งแรงดี ไม่ได้รู้สึกว่ากองแกงหรือว่า คือแบบ มันหนา มันทนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ไข่มุกกันค่ะ นี่นะคะจะเป็นประมาณนี้คือแบบเวลาเราเสียบแปรงอะทุกคนแปรงมันจะได้แบบไม่ล้มอะ โอเคเดี๋ยวจะมาแกะแปรงที่เราซื้อมาเลย มาลองใส่นะคะ คือไม่แน่ใจว่ามันจะพอไหมด้วยนะ เพราะว่ามันเยอะมากๆ นี่นะคะทุกคนแปรงของเราก็คือขอให้มันพอละกัน เพราะว่าถ้าซื้อมาอีกอันนึงอะโต๊ะมันจะไม่มีที่วาง คือแบบโต๊ะเครื่องแป้งตอนนี้คือของเยอะมากๆ อ่ะใส่ไปเลย มันปักได้จริงๆ <laughs> คือตอนแรกอะคิดว่าไข่มุกมันดูน้อยมาก มันคิดว่ามันจะปักไม่อยู่ นี่นะคะเฮ้ยสวยอ่ะ ชอบนะ สมมุติว่าเราจะหยิบใช้แปรง มันก็หยิบได้นะ แต่ว่าเราอาจจะต้องเอาแปรงใหญ่ๆไว้ข้างใน คือแบบแปรงเล็กๆ พวกแปรงทาตาอะไรเงี้ยทุกคนเราก็ใส่ข้างนอกตรงเนี้ยมันจะได้หยิบง่าย แต่คือจริงๆอ่ะ คือแปรงชุดเก่าของเราอ่ะมันก็ไม่ได้เยอะเท่านี้นะ อันนั้นก็คือ 7-8 อัน แต่ว่าอันเนี้ยมันเยอะหน่อยนะคะ มันก็เลยแบบ แอบเบียดเบียดกันนิดนึง แต่ก็สวยมากๆ นี่นะคะ นี่ สวยเนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บสำลีกับฟองน้ำกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียงสำลีลงไป แล้วก็เก็บสำลีในนี้มันก็ดีนะคะ ทุกคน คือมันสามารถกันฝุ่นได้ คือบางครั้งอะสำลีในห่ออย่างเงี้ย เวลาเราใช้อะ เราก็ไม่ได้ปิดห่ออะทุกคน หรือว่า เราเป็นคนเดียว <laughs> ทุกคนอาจจะปิดก็ได้เนาะ นี่นะคะสำลีเราก็มีแค่นี้หมดแล้ว นี่นะคะทุกคน อันนี้เราเก็บสำลีเรียบร้อยแล้ว คือสำลีเราหมดพอดีก็คือเต็ม1ช่องพอดีนะคะ จริงๆใครจะเก็บสำลี2ช่องหรือว่าเก็บไอ้นี่ก็ได้นะ cotton bud อะทุกคน แบบแยกส่วนของมันไว้เลย แต่เราจะเก็บเป็นฟองน้ำนะคะ แต่คือฟองน้ำอะพอตอนเราแต่งหน้าเราต้องชุบน้ำอะก็ไม่รู้ว่ามันจะเปื้อนหรือเปล่า แต่ว่าเก็บไปก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ คือเขาจะแบบเรียบๆแต่ว่ามีความสวยมีความน่ารักนะ ก็นี่นะคะทุกคนคือเราชอบมากๆ แล้วเราก็ว่าเขาแบบคุ้มราคามากๆเลยนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ เขาน่าจะมีให้เลือกประมาณ3สีนะคะ แล้วก็เราซื้อมาจากร้านเดียวกันนะคะทุกคน ก็ใครสนใจก็ลองไปเลือกดูกันได้นะคะ ค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้เราทำคลิปอะไรหรือรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ